สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับนะสำหรับวิดีโอนี้ก็อยู่กับเกม Construction Simulator สาม เหมือนเดิมครับผม อ่า อยู่กับหน้างาน เอ่อ ไอ้นี่บ้านเหมือนเดิมครับ ซ่อมแซมบ้านครับท่านผู้ชม ไปครับผม เดี๋ยวเขาให้เราไปซื้อของนะครับ วันนี้ วันนี้เราจะไปซื้อของที่คลังสินค้านะครับ คือตรงนี้นะครับท่านผู้ชม ไปครับผม เดี๋ยวเราไปเลยนะครับ ไปกันเลย let's go นะครับท่านผู้ชม ฝากท่านผู้ชมกดไลค์กด subscribe แล้วก็กดติดตามให้ผมด้วยนะครับนะสำหรับวิดีโอนี้ก็นั่นแหละครับ เหมือนที่พูดไปเมื่อกี้เลย ถ้ามีเสียงรบกวนอะไรยังไง ผมก็ต้องขออภัยท่านผู้ชมด้วยนะครับนะ <coughs> เฮ้ยท่านผู้ชม ไฟเขียวแล้ว โอเค รอดนะครับ รอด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  ไม่รอดนะครับ ชนนะครับ ชนนะครับท่านผู้ชม พี่ผมขอโทษนะ เดี๋ยวปิด ปิดไฟไหม ไม่ปิดหรอก ขี้เกียจเปิดนะครับท่านผู้ชม ปิดดีกว่า <coughs> ไปกันเรื่อยๆครับผม เดี๋ยวผมก็จะเลี้ยวไปซอยนี้ลองดูนะครับว่ามันจะไปซอดที่ไหนนะครับทุกคน ไปครับผม นู่นนะครับ ตรงที่นี่ไงครับ ซอดนี่พอดีครับผม เลี้ยวเข้าไปตรงนี้ โอเค รถผมชนอะไรเนี่ยทุกคน ทำไมเป็นแบบนี้เนี่ย โอ้โห ลูกพี่เข้าไปถึงขนาดนั้นเลยเหรอ ไปครับซื้อกันเลย นี่เลยนะครับท่านผู้ชม ไอ้นี่สามอันนะครับ นี่ สามอัน โอเค ตอนนี้อีก มีอยู่ไหม หมดแล้วนะครับท่านผู้ชม น่าจะมีแค่นี้นะครับ โอเค น่าจะมีแค่สาม สามลังนี้นะครับท่านผู้ชม ครับผมถอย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  ถอยครับ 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 ตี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 นู่นนะครับ สามลังอยู่ตรงนู้นนะครับท่านผู้ชม นี่เดี๋ยวเราก็จะจอดรถไว้ตรงนี้เลยนะครับ อ่า โอเค <coughs> เปิดฝาข้างนะครับท่านผู้ชม แล้วก็ โอ้โห พี่ผมซื้อแล้ว ผมซื้อแล้ว เออ อะไรอีก คือมันจะให้เราทำตามมันตลอดเลยนะท่านผู้ชม อ้าวจบภารกิจแล้วเหรอ แล้วลูกพี่ให้ผมซื้อมาทำไมเนี่ย เอ้า งงนั้นเนี่ย เฮ้ย เพื่ออะไรเนี่ย แล้ว ผมซื้อมาทำไมอ่ะทุกคน แล้วผมซื้อมาทำไมครับ เอ้า อะไรวะเนี่ย งั้นขนเข้าบ้านก่อนแล้วกันเนาะท่านผู้ชม แท้ครับผม <coughs> เดี๋ยวเราขนเข้าบ้านก่อนนะครับ นี่ผม เราจะเอารถคันนี้นะครับขน ยกให้นะครับท่านผู้ชม <coughs> นี่นะครับ เลี้ยวเลี้ยว โอเค เอ้ยลูกพี่ลูกพี่ใจเย็นใจเย็น ฮึบ เข้าดิลูกพี่เข้าดิ ทำไมลูกพี่ไม่เข้าให้ผมอ่ะ เอา เอาทำไมไม่เข้าอ่ะลูกพี่อ๋อลงยังไม่สุด ขอโทษขอโทษ ระวังยกล้อนะครับ ไปครับผม เดี๋ยวตัวนี้ไปไว้ฝั่งนั้นนะครับนะเดี๋ยวมันจะหนักข้างเดียวเกิน อะไรอีกเนี่ยลูกพี่ ทำไมไม่ค่อยไอ้นี่เลย ฮึบโอเค ชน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  เอ้า มันขับยังไงวะ นี่ครับผม จบภารกิจแล้วโอเค ขนของเข้าบ้านกันครับท่านผู้ชม เราจะขนของเข้าบ้านกันนะครับท่านผู้ชม ไปกันเลย โกที่บ้านเลยครับผม นี่ครับนี่ครับนี่ครับอืมเลี้ยวตรงนี้ปึ๊บ ปึ๊บเดี๋ยวผมพาไปทางลัดนะครับเอ้ยนี่นี่ ซิกแซกนะครับท่านผู้ชม <coughs> ครับเลี้ยวขึ้นตรงนี้นะครับ ทางลัดนะครับนี่ท่านผู้ชม อึบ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  เลี้ยวเอ้ยลูกพี่คว่ำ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  เฮ้ยคว่ำจริงนะเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยว ซื้อของทางลัดครับผม เนี่ยผมแล้วก็จะมาโผล่ตรงนี้นะครับเราก็เลี้ยวเลยนะครับท่านผู้ชมชนครับผม ชนนิดนึงนะครับท่านผู้ชมก็ ต้องแบบเออซับซ้อมกันหน่อยหน่อย ไปครับผมแล้วเราก็ไปที่บ้านกันเลยนะครับท่านผู้ชม ไปเลี้ยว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  เลี้ยวนะครับปึ๊บโอเค เลี้ยวเราก็ จอดนะครับท่านผู้ชมเจีย เปิดครับผมเปิด ก็เอาเข้าบ้านเลยนะครับเอาเข้าแบบนี้เลย เข้าแบบนี้เลย เรียบร้อยครับผม <coughs> สำหรับวิดีโอนี้ผมก็ขอจบลงไว้เพียงเท่านี้นะครับฝากกดไลค์กด subscribe แล้วก็กดติดตามให้ผมด้วยนะครับบ๊ายบาย